วันนี้ไม่รับดีกว่าวันนี้ไม่ค่อยสบาย
กลัวเต็งจะได้อีกช่อหนึ่งหรือเปล่าคะพี่เมย์
กลัวเดี๋ยวคนที่เขาอยากได้เขาไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขาจะโกรธเอา
แล้วทำไมฉายเดี่ยวเราวันนี้
วันนี้งานยุ่งค่ะ
อืม
เดี๋ยวมารับไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
มีชวนมาไหมคะ
ไม่ได้ชวนค่ะเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
เออ
เห็น
ถ้าสมมติไม่อยู่ต่างจังหวัดนี่ควงมาแล้ววันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ควงค่ะ
เราเฉย
นานๆมาทีแล้วกันค่ะ
ไม่ควงออกสื่อแต่ลับหลังนี่โดนแชะแชะ
เห็น
ๆ
แชะ
ก็โดนไปแล้วเนาะ
เออ
เห็นภาพตัวเองไหมคะ
เห็นค่ะ
น่ารักจะมีจับกล้องจับหน้าจับ
ตกใจมะ
ก็ปกติค่ะ
ปกติคือหวานแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
นิดหน่อยค่ะไม่เยอะค่ะ
เออ
เขาเห็นแล้วเขาว่าไงบ้างคะภาพ
ก็ไม่ว่าไงค่ะ
อืม
เขาชินไหมคะตอนนี้เริ่มชินไหม
ก็น่าจะเริ่มชินแล้วค่ะ
เออ
แล้วเมย์ล่ะตัวเมย์เองเขารู้สึกไม่รู้สึกอะไรแล้วตัวเองล่ะคะ
โอ๊ยไม่ชินแล้วโดนมาเยอะแล้วค่ะเฉยๆก็ขำ
แต่ภาพจับมือกันก็ตามนั้นใช่ไหมคะ
ๆทำภาพค่ะ
เรียกว่าหวานทุกวัน
อะไรนะคะ
หวาน
หวานขึ้นไหมหรอเรื่อยๆค่ะ
สวีทกันขนาดนี้เรียกแฟนได้หรือยังเอ่ย
แล้วแต่คนจะเรียกเลยเรียกอะไรก็ได้ค่ะ
เออแสดงว่าเราพร้อมเสมอใช่ไหมคะให้เขาได้เป็นแฟน
ก็ได้ทุกสถานการณ์ค่ะ
เขา ได้ขอเป็นแฟนหรือยังคะ
ขอไม่บอกนะคะ
แสดงว่ามี
แสดงว่ามีการพูดคุยเรื่องนี้แล้ว
ไม่บอก
แต่ถ้าเกิดว่าแบบว่าเป็นแฟนก็พี่เมย์ก็ไม่ขัดใช่ไหมคะ
ไม่ ตอบได้
โอ้รุ่นนี้เรียกอะไรก็ได้ค่ะ
เออ
นี่ห่างกันกี่ปีนะคะ
5 ปีค่ะไม่ใช่9 ปีนะคะ
เขาเอาเราพ่วงไปอยู่ในเนอร์เซอรี่เหมือนพี่อ้ำแล้วเราโอเคไหมคะ
จริงๆแล้วสเปคก็ยังเหมือนเดิมชอบคนรุ่นเดียวกัน ไม่เคยชอบเด็กแล้วก็ไม่เคยชอบคนแก่ด้วยค่ะแต่ว่า คนเรามันก็เลือกเกิดไม่ได้อะค่ะค่ะก็แล้วแต่พรหมลิขิตละกัน
แต่ ตอนนี้เนอร์เซอรี่ก็น้องรักใช่ไหมคะ
ก็บังเอิญที่เขาอายุน้อยกว่าเท่านั้นเองค่ะ
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมตั้ง5 ปีอะไรอย่างงี้
ไม่มีค่ะแหม30 ปีเขายังไม่มีปัญหาเลย นี่จิบจิบเลยสบาย
ตอนนี้ happy กับเนสเซอรี่คนนี้ไหมคะ
ไม่อยากเรียกว่านัสซีรีกว่ามันไม่ได้เลี้ยงเด็กอะค่ะ
<laughs>
ชีวิตใครชีวิตมันแล้วก็เราคุยกันรู้เรื่องเราไปกันรู้เรื่องเราก็คบกันไปค่ะดูไปเรื่อยๆค่ะค่ะ
เออ
โรแมนติกไหมครับ
ตอนนี้มีความสุขกับทุกอย่างทุกเรื่องงานด้วยค่ะฝากละครด้วยนะคะ
บอกเมย์ บอกเมย์พิชญ์นาฏไม่โสดแล้วนี่ถูกไหมคะตอนนี้
ไม่ถูกค่ะยังไม่ได้แต่งงานค่ะ
เปิดใจรับเหรอเปิดใจรับคนอื่นอยู่เหรอคะ
เออ
หรือว่า stop หยุดตอนนี้ก่อน
พอไว้ก่อน
ดูทีละคนค่ะ
เออเพื่อนๆแต่งใกล้หมดแล้วเรามีกดดันไหมคะตอนนี้
กดดันไหมหรอ
เออ
นิดหน่อยแต่ก็ยังรู้สึกว่าถ้าเกิดคือมันยังไม่ชัวร์เราก็ยังไม่อยากจะรีบอะไรอะค่ะก็อยากจะมีครั้งเดียวในชีวิตเดียวแล้วก็ดีๆไปเลยค่ะ
ปีหน้ามีลุ้นไหมคะปีหน้า
โอ้ไม่มีค่ะอีกนานเลยค่ะคงคนสุดท้ายอะค่ะ
มันทำให้เราเหงาไหมคะเพื่อนๆมีครอบครัวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหงาไหมหรอ นิดหน่อยเดี๋ยวนี้เวลาจะโทรศัพท์ชวนเพื่อนไปทานข้าวก็โอ๊ยจะโทรคนนี้ก็เกรงใจสามีเขาโทรคนนี้เขาก็อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรยังดีที่เรามีเพื่อนแบบว่าเพศที่สามเยอะก็เลยโอเค
เกรงใจเหรอ
ยังดีที่เรามีแฟนด้วยใช่ไหมตอนนี้
<laughs> โอเค
ละคร feedback ค่ะ
ก็ฝากเพยๆด้วยนะคะกี่เพ้าค่ะก็กระแสดีมากขอบคุณทุกคนที่ติดตามละครของเมย์นะคะก็ขอบคุณมากๆก็วิจารณ์ได้ค่ะชอบไม่ชอบยังไงรับฟังหมดค่ะ
คนข้างนอกเขาว่าไงบ้างพอเราไปเดินข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ทุกคนเรียกเพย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 หมดเลยแล้วก็จะบอกว่าเกลียดเสียงเพยเพยแต่บางคนก็บอกว่าน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่ารำคาญเลยจริงๆแล้วคือเมย์ต้องเล่นเป็นเด็กอายุ17จนถึง22อะไรอย่างเงี้ยจะต้องเล่นเป็นลูกของพี่บุ๋มด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่บุ๋มเองก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมแก่นะฉะนั้นเราต้องทำให้เชื่อได้ว่าเป็นลูกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องแอบเด็กนิดนึงแล้วก็ ร้ายด้วยเอาแต่ใจด้วยแล้วก็เป็นโรคประสาทด้วยค่ะก็ดูไปเรื่อยๆค่ะสนุกค่ะเรื่องนี้ค่ะ
เครียดไหมคะเป็นโรคประสาทอะไรอย่างเงี้ย
ก็เครียดเหมือนกันนะคะเครียด ดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
แฟนดูไหมแฟนดูไหมเฮ้ยผู้ชายดูไหม
อ๋อ
ผู้ชายดูไหมคะ
หนุ่มคนนั้นดูไหมคะ
ก็ดูค่ะ
เขาบอกว่าร้ายโรยอะไรอย่างงี้มะ
แต่ว่าไงบ้าง
ก็บอกว่าไม่ค่อยนิสัยเสียจังอะไรอย่างเงี้ย
ตัวจริงนิสัยดีกว่าอะไรอย่างงี้
จริงยิ่งกว่าค่ะ
แล้วติดนิสัยเด็กมาใช้กับเขาไหมคะ
ไม่จะติดมันใช้กับผู้จัดการมากกว่าบางทีแบบว่าคือมันบิ้วมาทั้งวันพอกลับบ้านเราก็ยังหน้าตึงอยู่พร้อมวีนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ